เวลา 15:03 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชกุมารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันที่ 5 วันสุดท้าย ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาคหกรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2562 แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงนำวิชาความรู้ด้านศิลปศาสตร์มาบูรณาการกับศาสตร์สาขาด้านต่างๆมาใช้ในการงานออกแบบแฟชั่นทรงนำผ้าไหมไทยผ้าไหมมัดหมี่และผ้าไหมแพรวาจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาออกแบบเป็นชุดราตรีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ผู้เข้าประกวดสวมใส่ในเวทีการประกวดมิสยูนิเวิร์ส 2017 ถึง 2018 จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจำนวนทั้งสิ้น 2,004 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าการที่บัณฑิตสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาทั่วกันแล้วนี้นับเป็นความสำเร็จสำคัญที่จะเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงในชีวิตและกิจการงานของแต่ละคนต่อไป แต่ความสำเร็จครั้งนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากปราศจากการสนับสนุนทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมจากผู้อื่นฝ่ายอื่นเป็นต้นว่าบิดามารดาหรือผู้ปกครองของบัณฑิตครูบาอาจารย์และสถาบันการศึกษาตลอดจนทุกคนทุกฝ่ายในครอบครัวในชุมชนในสังคมที่มีส่วนส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนของบัณฑิตมาโดยตลอดจึงขอให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจแล้วตั้งใจแล้วให้แน่วแน่และหนักแน่นจะนำความรู้และคุณสมบัติทั้งปวงที่ได้สร้างสรรค์อบรมมาไปใช้สร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์และความเจริญมั่นคงแก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมส่วนรวมและแก่ประเทศชาติให้สมบูรณ์พร้อมขอขอบคุณทุกท่านที่รับการรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ